คุณรู้ไหม กรุงเทพประเทศไทยกับมันดาเลย์ประเทศพม่า มีระยะทางห่างกันถึง 1,400 กิโลเมตร แต่สิ่งที่ทำให้ระยะทางสั้นลงได้ คือ ความคิดถึง ถึงคนไม่คิดถึง From Bangkok to Mandalay ภาพยนตร์เรื่องพิเศษ ด้วยความร่วมมือระหว่างไทยพม่าเรื่องแรก ที่ใช้ทุนสร้างสูงสุดของพม่า ด้วยความตั้งใจระหว่างทีมงานไทยและพม่า ที่อยากให้สองประเทศที่ใกล้ชิดกันมานาน ได้รู้จักกันใหม่ และรักกันยิ่งกว่าเดิม จุดเริ่มต้นจากชาติชายเกตนัทผู้กำกับภาพยนตร์ชาวไทย ผู้หลงใหลในเรื่องราวและเสน่ห์ของทั้งสองประเทศ เมื่อเขาเดินทางไปพม่า ก็ตกหลุมรักในรอยยิ้ม ความบริสุทธิ์และน้ำใจของคนพม่าที่มีต่อคนไทย รวมถึงเสียงดนตรีอันมีมนต์เสน่ห์จากโรงเรียนดนตรีคีตมิตร จึงตั้งใจอยากกลับมาเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์โรดมูฟวี่เล็กๆ สักเรื่องหนึ่ง แต่ใครจะไปคิดว่า ไอเดียนี้ดันไปถูกใจทางผู้ลงทุนภาพยนตร์ของพม่า ทั้งสองฝ่ายมีความเชื่อมั่น อยากทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ระหว่างสองประเทศ จนในที่สุดก็กลายเป็นเรื่องมหัศจรรย์ เมื่อได้นักแสดงระดับซูเปอร์สตาร์3คนที่โด่งดังที่สุดของพม่า ไซไซคำแลง เนโท และวุฒิมนชเวยี มาร่วมเป็นนักแสดงนำจนกลายเป็น Talk of the Town ที่ทำให้ทุกสื่อพม่าให้ความสนใจอย่างสุดๆ ถึงคนไม่คิดถึง คือเรื่องราวของความคิดถึงที่ส่งผ่านทางจดหมายระหว่างคนสองคนที่อยู่ห่างกันคนละประเทศ ปิ่น รับบทโดยน้ำหวานผู้ค้นพบจดหมายของย่า10 ฉบับ ตัดสินใจออกเดินทางตามรอย ไปอย่างที่ที่จดหมายเหล่านั้นถูกเขียนขึ้น โดยมีโมนาย รับบทโดยไซไซครูสอนดนตรีชาวพม่า ขับรถพาปิ่นเดินทางไปอ่านจดหมายณที่ต่างๆ ที่จดหมายถูกส่งมา จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อปิ่นได้พบเรื่องราวความรักครั้งหนึ่งของคุณย่าในวัยสาวเมื่อ 50 ปีที่แล้ว รับบทโดยวุฒิมนชเวยี กับหนุ่มพม่าที่มีความมั่นคงต่อความรัก รับบทโดยเนโท ด้วยความตั้งใจของทีมงานและนักแสดงทั้งสองประเทศกำลังจะพาคุณเดินทางข้ามประเทศ ไปสัมผัสกับเสน่ห์ที่คุณอาจคิดไม่ถึง ว่าดินแดนบางแห่งที่คุณอาจไม่เคยคิดถึง มีอะไรหลายอย่างมีคุณค่าน่าประทับใจ ชวนให้เราหลงไหล พร้อมกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณคิดถึงไปอีกแสนนาน เตรียมออกเดินทาง เปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ไปด้วยกัน ตั๋วหนังใบเดียวจะพาคุณเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วพม่า ถึงคนไม่คิดถึง 10 พฤศจิกายนนี้ ทุกโรงภาพยนตร์